สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีน ฝีมือคนไทยเรื่องเปลี่ยนร่างใหม่ไปเป็นหม้ายลูกติด ยี่หนอเพียงแค่ย่อๆมาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้สนุกมากอยากให้ติดตามกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยนะ ในวันนี้ขณะที่เจ้าอิงฮวาทำป๊อปคอร์นให้เสี่ยวหลินไว้กินเล่นเสร็จแล้ว เกาเทียนซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็มาพร้อมกับซูหาน หงฉี และหงเฉียว ซึ่งรู้เรื่องการก่อสร้างเป็นอย่างดี รวมถึงมีชายแปลกหน้ามาด้วยอีกสองคน นามว่าหวงเหลียว ช่างฝีมือจากเมืองอู้หยวน และหวงเทียนผู้เป็นลูกชาย พวกเขามาเรื่องสร้างบ้านใหม่ให้นาง เพื่อตกลงกันในเรื่องของแบบและราคา เมื่อเจ้าอิงฮวานำแบบบ้านที่นางวาดไว้มาให้ดู ทุกคนก็ถึงกับอึ้ง เพราะนางวาดได้อย่างละเอียดเหมือนจริงอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน หากทำตามแบบก็คงไม่ยากและไม่ต้องเสียเวลาคาดเดา หวงเหลียวจับภาพอย่างเบามือ เพราะเกรงว่าภาพจะเสียหาย เนื่องจากเขารู้ดีว่าภาพนี้ต้องมีราคาอย่างมากหากนำไปขาย เกาเทียนยิ้มอย่างพึงพอใจ เพราะหากมีนางอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นแน่ เขาจึงคิดไว้ว่าจะต้องบอกชาวบ้านให้ช่วยกันดูแลนางให้ดี เจ้าอิงฮวาตัดสินใจสร้างบ้านตรงพื้นที่รกร้าง ซึ่งเคยเป็นที่ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์มาก่อน นางตั้งใจว่าจะรอให้บ้านใหม่สร้างเสร็จก่อน แล้วค่อยทุบบ้านหลังเก่าทิ้ง พวกเขาตีราคาค่าสร้างบ้านและกำแพงเบ็ดเสร็จ รวมทั้งค่าแรงและค่าวัสดุเป็นเงิน 50 ตำลึงทอง ซึ่งนางถือว่าเป็นราคาที่พอเหมาะรับได้ เพราะนางมีเงินเหลือถึง 1,900 ตำลึงทองกว่าๆ จึงตกลงจ้างเหมา ตกลงตามนี้เจ้าค่ะ แต่ข้าจะเพิ่มให้พวกท่าน2ตำลึงทอง เพื่อเป็นค่าอาหารนะเจ้าคะ เพราะข้าไม่สามารถที่จะทำอาหารเลี้ยงได้ ข้าไม่สะดวกหลายอย่าง เงินส่วนนี้พวกท่านไปหาวิธีการจัดการเอาเองนะเจ้าคะ ทุกคนยิ้มกว้างอย่างพึงพอใจ เพราะมันค่อนข้างที่จะเป็นเงินจำนวนมากทีเดียว หากเทียบกับที่พวกเขาใช้จ่ายกันในทุกๆวัน เมื่อตกลงกันได้ ก็เขียนเป็นสัญญาอย่างชัดเจน เช้าวันถัดมาชาวบ้านกว่า 20 คนก็มาช่วยกันถางพื้นที่เพื่อสร้างบ้านใหม่ให้กับเจ้าอิงฮวา นางออกไปทักทายเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาวาดภาพต่อ เพื่อให้เสร็จทันส่งเถ้าแก่ร้านตามสัญญา โดยมีหงเหมยนั่งปักผ้าตามคำสั่งอยู่ข้างๆอย่างตั้งใจ ส่วนเซียวหลินหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ออกไปวิ่งเล่นกับเด็กในหมู่บ้านที่ตามพ่อแม่มาทำงาน เนื่องจากวันที่ซูหานมาคุยตกลงในเรื่องของการสร้างบ้าน เขาได้นำป๊อปคอร์นที่เจ้าอิงฮวาทำกลับบ้านไปด้วย และได้นำไปให้ม่านชิงผู้เป็นภรรยาลองชิมดู เมื่อได้กินนางก็ลองทำไปขายในเมือง ซึ่งตอนนี้พวกนางเรียกมันว่าข้าวโพดคั่ว แต่ไม่รู้ว่าจะขายในราคาเท่าไหร่ดี มานชิงจึงมาขอคำปรึกษาจากเจ้าอิงฮวา นางจึงถามว่าทำเยอะไหม ปรากฏว่าเกาเทียนได้นำสูตรไปแจกให้กับทุกบ้าน และทุกบ้านก็ทำออกมาขายเหมือนกัน นางจึงแนะนำให้พวกเขาตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา ช่วยกันทำช่วยกันขายจะได้ไม่ตัดราคากันเอง โดยมีเจ้าอิงฮวาอธิบายขั้นตอน และเป็นที่ปรึกษา มีผู้นำหมู่บ้านเป็นคนกลางคอยช่วยวางข้อตกลงในการทำงาน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกหลายเดือนถัดมามันจะกลายเป็นสินค้าอันโด่งดัง ไม่มีใครไม่รู้จักข้าวโพดคั่วจากหมู่บ้านหวงหลิน ซึ่งหารายได้เพิ่มเข้าหมู่บ้านได้จำนวนไม่น้อยเลย และในวันนี้เจ้าอิงฮวาตื่นแต่เช้า เมื่อคืนนี้นางก็นอนน้อย เพราะต้องเก็บรายละเอียดภาพวาดให้เสร็จให้ทันส่ง สองแม่ลูกเข้าเมืองตั้งแต่เช้าตรู่ ออกเดินทางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ไปถึงก็สว่างพอดี พอไปถึงหน้าร้านเฟิ่งอวีก็เห็นเท่าแก่ฉู่ยืนรออยู่หน้าร้านด้วยท่าทีร้อนรน เกรงว่านางจะมาไม่ทัน เพราะลูกค้าที่ต้องการประมูลภาพของนางมารออยู่หน้าร้านตั้งแต่หนึ่งชั่วยามที่แล้ว ลุงเฉิง มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เจ้าคะ ลุงร้อนใจอยากจะเห็นภาพใหม่ของเจ้าก่อนน่ะ เขาบอกนางตามตรงทำให้เจ้าอิงฮวาหัวเราะออกมาเบาๆ วันนี้ที่ร้านมีงานประมูลภาพของนางที่แขวนโชว์ไว้เมื่อครั้งก่อน มีผู้คนจำนวนมากกว่า 50 คนหอบเงินจำนวนมากมาเพื่อซื้อภาพของนางกลับไปให้ได้ ส่วนภาพใหม่ที่เจ้าอิงฮวานำมาในวันนี้ เป็นภาพของอินทรีสยายปีก ที่นางเน้นวาดดวงตาให้สื่อออกมาด้วยความหยิ่งผยอง โดยมีภูเขาหิมะและกิ่งไม้เป็นส่วนประกอบ ความงามของมันทำให้ฉูเฉิงถึงกับพูดออกมาว่า อิงอิง ลุงพูดไม่ออก มันงดงามมาก ลุงตัดสินใจแล้ว เพื่อชื่อเสียงของเจ้า ลุงจะเอาภาพนี้กับภาพน้ำตกคราวที่แล้วขึ้นประมูล ตอนนี้แคว้นหมิงต้องรู้จักกับปรมาจารย์เจ้าที่มีความสามารถเช่นเจ้า ตอนนี้เขาแทบจะลืมปรมาจารย์หลี่เหยาไปแล้ว ขอบคุณท่านลุงที่ให้เกียรติข้าถึงเพียงนี้ เจ้าก็สมควรที่จะได้รับมันนะอิงอิง เนื่องจากมีคนมาจำนวนมากทำให้ที่นั่งที่จัดไว้ไม่พอ และคนล้นออกมาจนต้องรบกวนร้านข้างๆ เมื่อได้ยินหลงจู้ตงแนะนำว่าให้เริ่มการประมูล ขึ้นก่อนเวลาที่กำหนด แต่ชูเฉิงเกรงว่าอาจจะมีคนที่ชอบศิลปะบางคนมาไม่ทันจะเป็นการตัดโอกาสพวกเขาอย่างไม่เป็นธรรม จึงตัดสินใจว่าให้ไปแจ้งร้านข้างเคียงว่าวันนี้ที่ร้านมีงาน ให้จ่ายค่าเสียหายให้กับเขา10ตำลึงทอง เพื่อเป็นการขอยืมพื้นที่ ขณะที่เจ้าอิงฮวากำลังร่วมการจัดงานของนาง ก็หยิบสมุดที่นางวาดภาพไว้ให้เสี่ยวหลินระบายสีออกมา ให้เขาใช้เพื่อที่จะได้มีกิจกรรมทำขณะรอ ชูเฉิงเห็นเข้าก็อยากได้แทบขาดใจ เขาพยายามหาของมาขอแลกเปลี่ยน แต่ดูเหมือนว่าสองแม่ลูกจะไม่เข้าใจเจตนา และผู้เป็นแม่ตั้งใจวาดภาพไว้ให้ลูกชายเล่นจริงๆ จึงทำให้เขารู้สึกปวดใจอย่างยิ่ง เมื่องานประมูลเริ่มขึ้น เขาคิดว่าเจ้าอิงฮวาจะต้องประหม่าอย่างมากแน่ๆ เพราะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของนาง แต่ภาพที่เห็นทำให้เขาถึงกับชื่นชมในความน่าอัศจรรย์ของนาง เพราะนางไม่มีความตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย เขาไม่คิดรังเกียจนางเลยที่เป็นม่าย แต่น่าเสียดายที่บุตรชายของเขาแต่งงานไปหมดแล้ว เขาจึงทำได้เพียงแค่คิดว่า หากมีบุตรสาวเช่นนี้ก็คงจะมีความสุขอย่างมากพอคิดได้ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะขอนางมาเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อถึงเวลาประมูล ชูเฉิงขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วกล่าวว่า ข้าชูเฉิง ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คนชื่นชอบงานศิลปะมารวมตัวกันเป็นอย่างมากถึงเพียงนี้ ข้าเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในงานศิลปะทั้งตัวอักษรและภาพวาด เมื่อไม่กี่วันก่อนมีสตรีผู้หนึ่งทำให้ข้าต้องเปิดมุมมองของตนเองใหม่ เมื่อได้ชมผลงานของนาง เป็นภาพวาดที่แม้แต่ข้าก็ไม่อาจจินตนาการได้ว่ามีคนที่มีความสามารถเช่นนี้ด้วยหรือ อีกทั้งยังเป็นเพียงสตรีอายุน้อยทำให้ข้าคิดได้ว่าศิลปะไม่ว่าจะชายหรือหญิง หากมีความสามารถแล้ว สมควรได้รับการยกย่อง และเรียกนางอย่างเต็มปากว่าปรมาจารย์ หากมีใครคิดว่าไม่เหมาะสม ถ้าพวกท่านได้เห็นภาพวาดของนาง ท่านจะเปลี่ยนใจ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ต่อไปคนของข้าจะนำภาพขึ้นแสดง ราคาประมูลจะเริ่มต้นที่ 1,000 ตำลึงทอง ใครสนใจก็ยกมือขาน ใครประมูลได้สูงสุดจะเป็นของคนนั้นไป แต่ถ้ามีใครพลาดโอกาส ปรมาจารย์เจ้าจะวาดภาพในปีนี้ทุกเดือนเดือนละ1ภาพเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะเปิดประมูลภาพทุกเดือน ผ่านปีนี้ไปภาพของปรมาจารย์เจ้าจะถูกส่งไปประมูลที่เมืองหลวง ถึงตอนนั้นโอกาสจะได้ครอบครองก็ยากมากขึ้น หวังว่าพวกท่านจะไม่เสียดายทีหลัง เริ่มงานประมูลได้ เมื่อภาพถูกนำออกมาแสดงทุกคนต่างคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนวาดสมควรได้รับการขนานนามว่าปรมาจารย์แล้วและเมื่อฟังที่เฒ่าแก่พูดทุกคนต่างต้องการประมูลภาพให้ได้ภายในปีนี้ที่มีแค่6ภาพเพราะต่อจากนี้พวกเขาคงจะไม่มีปัญญาไปประมูลสู้กับคนในเมืองหลวงเป็นแน่ ถ้าได้ครอบครองภาพนั้นจะต้องมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลตัวของเจ้าอิงฮวาเองยิ้มบางให้กับภาพที่เห็นชูเฉิงสมเป็นเถ้าแก่จริงๆมีทั้งพูดให้ความหวังและก็พูดให้คนกลัวนางคิดว่าต่อไปนางจะลดปริมาณภาพวาดลงเพื่อให้มันมีคุณค่ามากขึ้นการประมูลเป็นไปอย่างดุเดือดภาพวาดน้ำตกสิ้นสุดการประมูลที่ 85,000 ตำลึงทองผู้ที่ประมูลได้มีนามว่ากงเฉินบุรุษวัย40 กว่าปีผู้เป็นบุตรชายของราชครูกงยี่เขาได้รับมอบหมายให้มาพื้นที่แถบนี้แล้วก็ได้พบกับการประมูลภาพโดยบังเอิญเขาประสานมือคารวะนาง ข้ากงเฉินชื่นชมในฝีมือของปรมาจารย์เจ้าด้วยความจริงใจหวังว่าในอนาคตเราจะได้พบกันอีก นางประสานมือคารวะตอบ ขอบคุณท่านกงที่ชื่นชอบผลงานของข้าเจ้าค่ะ กงเฉินนึกเสียดายที่เตรียมเงินมาไม่มากพอที่จะประมูลภาพที่สองซึ่งเป็นภาพนกอินทรีเริ่มต้นการประมูลที่ 2,000 ตำลึงทองซึ่งมีสองคุณพ่อที่มีบุตรชายอยู่ที่ค่ายทหารเดียวกันคือค่ายอินทรีเหินหาวซึ่ง ตรงตามรูปภาพต่างก็อยากได้ภาพนี้เป็นใบเบิกทางให้บุตรชายของตนจึงเริ่มประมูลที่ 100,000 ตำลึงทองเมื่อแย่งการประมูลมาจนถึง 150,000 ตำลึงทองก็ถูกชูหนิงผู้เป็นเจ้าเมืองอู้หยวนแย่งการประมูลไปที่ 300,000 ตำลึงทองและสิ้นสุดในราคานี้ ยินดีด้วยขอรับท่านเจ้าเมืองได้พญานกอินทรีภาพนี้ไปครอบครองทางร้านต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในการประมูลภาพวันที่5เดือนหน้าภาพของปรมาจารย์เจ้าจะถูกนำมาประมูลที่นี่อีกใครที่ผิดหวังในครั้งนี้คราวหน้าก็ยังมีหวังนะขอรับ คนของร้านกล่าวปิดการประมูลจากนั้นชูเฉิงก็แนะนำให้เจ้าอิงฮวารู้จักกันกับผู้เป็นน้องชาย ทำให้นางรู้ว่าเขาประมูลภาพไปให้ภรรยาที่ชื่นชอบภาพวาดนางชื่นชมในตัวเขาที่เป็นคนรักเดียวใจเดียวแม้ฮูหยินจะไม่สามารถมีบุตรให้ได้เขาเองก็ชื่นชมนางเป็นอย่างมากในการวางตัวที่ดีและมีความแข็งแกร่งในจิตใจที่เป็นเลิศเขาบอกกับนางว่าฮูหยินของเขาจะต้องชอบนางมากเป็นแน่แต่นางก็นึกไม่ถึงว่าในเวลาต่อมาฮูหยินของท่านเจ้าเมืองจะ ติดกับนางจนถึงขั้นไปหากันที่บ้าน ชูเฉิงรู้ว่าต่อไปต้องมีคนไปรบกวนเจ้าอิงฮวาที่บ้าน จึงส่งคนไปดูแลป้องกัน วันนี้นางขายภาพได้ทั้งหมด 385,000 ตำลึงทอง แต่ทางร้านหักไว้เพียง 5,000 ตำลึงทองเท่านั้น นางคิดว่าชูเฉิงหักไว้น้อยเกินไป แต่เขาก็ให้เหตุผลว่าจัดงานไม่ถึง2ชั่วยามก็ได้เงินตั้ง 5,000 ตำลึงทอง ก็ถือว่ามากโขแล้ว อีกอย่างนางก็ขายภาพ2ภาพให้เขาในราคาเพียงแค่ 2,000 ตำลึงทอง เขาก็ถือว่าได้กำไรมากแล้ว เจ้าอิงฮวามอบเงินตอบแทนให้ทุกคนในร้านคนละ2ตำลึงเงิน แล้วก็ให้หลงจูตงที่ช่วยดูแลลูกชาย5ตำลึงเงิน เมื่อเสร็จงานชูเฉิงก็ให้คนขับรถม้าไปส่งเจ้าอิงฮวากลับบ้าน การได้นั่งรถม้าช่างสะดวกสบายทำให้นางคิดอยากได้รถม้า ระหว่างทางกลับรถม้าก็หยุดกระทันหัน เพราะมีเหตุฉุดกระชากกัน โดยชายร่างใหญ่คนหนึ่งกำลังฉุดแม่ของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเสี่ยวหลินคิดว่าถ้าเขาเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเขาคงรับไม่ได้ จึงขอร้องให้เจ้าอิงฮวาช่วย นางก็รับปากและจูงมือลูกลงจากรถม้าไปดูเหตุการณ์ โดยได้ให้คนคนหนึ่งไปส่งข่าวแจ้งเหตุที่ศาลอาญา เมื่อถามเรื่องราวก็ได้รู้ว่าผู้เป็นแม่ไปกู้ยืมเงินของเขามาเพื่อรักษาสามี แต่ไม่มีเงินชำระคืน จึงจะถูกนำตัวไปเป็นทาสแทนการชำระหนี้ ปัญหาอีกอย่างอยู่ที่นางไปยืมเงินมาเพียงแค่5ตำลึง แต่ในสัญญากลับเขียนไว้ว่า50ตำลึง จึงไม่มีเงินพอจ่าย เจ้าอิงฮวาคิดว่านี่เป็นการโกงจากผลของการไม่รู้หนังสือของชาวบ้าน แต่นางก็ไม่อยากแก้ที่ปลายเหตุโดยการใช้หนี้แทน ในนี้ไม่ได้ระบุดอกเบี้ยเอาไว้ อีกทั้งยังไม่ถึงกำหนดที่จะชำระหนี้ ยังมีเวลาอีก2เดือน พวกเจ้าจะมาบังคับคนไปขายตอนนี้ไม่เร็วไปหน่อยหรือ
ไม่ว่าจะตอนนี้หรือ2 เดือน นางก็ไม่มีเงินมาชำระอยู่ดี เจ้ามาวุ่นวายอะไรด้วย
เจ้าอิงฮวาไม่สนใจที่เขาพูด แต่ก้มลงไปประคองหญิงผู้นั้นขึ้นมา พลางชักชวนนางไปที่ศาลอาญา ชายที่มาได้ยินเข้าก็คิดที่จะเข้ามาทำร้าย ขณะเดียวกันคนของศาลอาญาที่เจ้าอิงฮวาให้คนไปตามก็มาถึงพอดี ทำเอาชายเหล่านั้นหน้าซีดไปตามๆกัน และคนที่มาไม่ใช่เพียงแค่เจ้าหน้าที่ธรรมดา แต่เป็นถึงคนสนิทของเจ้าเมือง นามว่าโจถิง ซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ไปร่วมงานประมูลภาพของนางด้วย เขาจับคนพวกนั้นไปลงโทษ แต่ก็แจ้งให้เจ้าทุกข์คืนเงิน5ตำลึงที่ยืมพวกเขาไป